แซมยุรนันท์โชว์ช็อตหวานคลิปฉลองวันเกิดภรรยาคนสวย ลูกสองคนโตหมดแล้ว แต่คู่ของคุณพ่ออย่างแซมยุรนันท์กับภรรยาคนสวย มุกมาริสายังหวานไม่เปลี่ยนจริงๆ เรียกว่ากาลเวลาไม่สามารถทำให้ความหวานคู่นี้ลดลงได้เลย เพราะว่ายังเห็นคู่รักรุ่นใหญ่โชว์โมเมนต์หวานๆให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดที่ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของภรรยา แซมยุรนันท์ก็ได้โพสต์หวานอวยพรวันเกิดภรรยา พร้อมกับแคปชั่นว่า Happy Birthday นะคะ มีความสุขทุกๆวันกับทุกๆเรื่องในชีวิตนะคะ วันเมียแห่งชาติ ยี่สิบเอ็ด สิงหา และยังมีภาพโมเมนต์สุดอบอุ่นที่ยกครอบครัวกันไปฉลองวันเกิด กับแคปชั่นว่า Happy Birthday ค่ะ จุ๊บจุ๊บ พร้อมกับคลิปหวานๆที่แซมยุรนันท์มอบดอกไม้ช่อโตให้ภรรยา และภรรยาก็หอมแก้ม โชว์ความหวานกันไปเลย เป็นคู่ที่น่ารักมากจริงๆค่ะ คู่นี้ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ